ครับวันนี้ผมจะมารีวิว คอมเก่าที่สุดในโลกเลยนะครับ คอมนี้ สิบห้า ปีเลยนะครับ สิบห้า ปีนะครับ สิบห้า ปีนะครับ Windows เจ็ด ครับ Ultimate นะครับโอ้แม่ Windows เจ็ด ครับ นี่ รุ่น รุ่น Acer ครับ เฮ้ย เฮ้ย Acer ครับ นั่นแหละ เครื่องก็ กดยังได้อยู่นะครับ ผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ยู เอส บี ครับ ชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็อันนี้คือแบบ เสียบปลั๊กครับ เสียบกับอันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ คือแบตไม่ใช่แบตรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ไม่ต้องเสียบแบบนี้เลยครับ อันนี้รุ่นเก่ามันต้องเสียบอะ ต้องเสียบนะ แต่ตรงที่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้ เสียบเข้าไปแล้วเรา ต่อปลั๊กมันก็หน้าจอมันก็เปิดเลยนะ เสียบจะเปิดเครื่องกัน ปุ่ม อือฮึ แล้วผมจะก็ อันนึงนะครับ ผมก็จะแบบต่อสายครับ เอาไปแบบเสียบก่อนนะ ขออนุญาตเสียบก่อนนะครับ เสียบเลยครับ ปัง เสียบแล้ว เครื่องติดไหมดูครับ นี่ครับ ไฟติดแล้วนะครับ อ่าติดครับ ติดนะครับ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วกด ห้ามกด enter กด enter นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็กำลังโหลดอยู่ นี่ Welcome Windows เจ็ดนะครับนี่ รอแป๊บนึงนะ มาแล้วครับ ก็มาแล้ว นี่ก็จะมีเสียง นี่ผมโหลด BeamNG Drive ครับ นี่ครับ อันนี้เลย BeamNG Drive นะครับ ตัวเวอร์ชันเก่า เวอร์ชัน ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์สอง ครับ ก็ต้องตั้งค่าเวลาก่อนรุ่นนี้มันนานแล้ว ตั้งค่าเวลาครับ กดเลย ค่ะ นี่ก็แบบ ขอขอตั้งค่าก่อนนะครับ นี่วันที่เลย สิบห้า ครับ นี่ อันนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบแปดนะครับ สองทุ่มยี่สิบแปดนะครับ อันนี้มันจะแบบเดี๋ยวกันนะ รับเดี๋ยวครับ นี่ ว่ามันจะเริ่มพังแล้ว โอเคมาแล้ว ทุ่มยี่สิบแปดนะครับ ไล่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 ไปเลย ครับยี่สิบแปด โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวผมมาลอง มาลองเข้าเกม BeamNG Drive ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นไง ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ครับกดเลยนะครับ กดสองทีปุ๊บ ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็กด ไปเลยครับ กดรันเกมนะครับ กดเลย ก็จะโหลด ต้องรอสักครู่นะครับ ถ้าใครใจร้อนก็อย่าใจร้อนครับ นี่เข้ามาในเกมแล้ว นี่ นึงนะครับ ครับ มายัง นะครับ นี่ คือปึ๊บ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  มันก็จะช้าหน่อย อันนี้สามสิบสองบิตเองนะครับ รุ่นนี้ แต่มันให้ใช้นี่ มันบอกให้ใช้ มันบอกว่า ใช้หกสิบสี่บิตนะครับ ของผมสาม สามสองบิต ก็ประมาณนี้เกม ไอเกมมันจะกระตุกหน่อย มันแบบคอมตัวนี้มันเก่าแล้วไง แล้วแถมแบบบิตน้อยด้วยสามสิบสองครับ มันเลยแบบกระตุกค้างๆหน่อย เพนะครับ เอาฟรีโรครับ ก็จะเลือกนะครับ เอาแบบนี้แล้วกัน ไปสปาเลยครับ สปาเลยครับ สปาเลยครับปั๊ม ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ โปรดรอสักครู่นะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เพื่อนผมอาจจะช้าดี อาจจะช้าอยู่นะครับ อาจจะช้าอยู่ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผม อุ้ยไม่เอาดีกว่า รอไปนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ผมก็จะตั้งกล้องไว้ดีกว่า แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ตั้งกล้องไว้นะครับ เพื่อความแบบ ผมไม่เมื่อยด้วย ผมจะ ตั้งแบบนี้ ไม่ได้ ถือดีกว่า รอก่อนนะครับ มันจะก็ต้องรอ นี่มันก็จะบอกว่า ให้แบบทำยังไงบ้าง นี่ ปุ่ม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  จะใช้เวลาอยู่นะครับ นี่มันเตือนไม่หยุดเลย เตือนตลอดหกสิบบีหกสิบสี่บิตอะ ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะมีเสียง เปล่าครับ ขอโทษนะครับ โทษนะครับ อันนี้ไงมาแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นะครับ อ่ะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมทำไมมันเป็นแบบนี้ครับ เดีย เป็นไร จะเป็นไรครับเดีย เป็นไรอะครับสวยแล้ว สวยแล้ว โอ้ตับ ก็ใช่แหละ แต่ ใช่เลย แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้ครับ โอ้ my god โอ้ไม่ นะครับ กดตั้งค่า กด อี เอส ซี นะครับ กดนะครับ ก็จะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมตั้งค่าเลยผมงงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย นะครับ อ๋อมันช้าจังวะ โอ้ไม่ โอ้ย จังไง อย่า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  อ่ะมาแล้ว โอ้ทำไม่ได้สักด้วย บาย
เอาอะไรเอ็ม
ไปแล้วนะครับ บาย